I cannot beat ya. No, I won't have it, babe. Not playing this game. I do not feel ya. I'm not crossing that tape. It would be a shame. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say.
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับครูอุ้ม The Booty Maker <laughs> วันนี้นะคะครูอุ้มจะมาสอนนะคะ พวกเรานะคะใช้เครื่องนี้เลยค่ะ เครื่อง Fly นะคะ Fly Machine หรือ Rear Delt Machine นะคะก็คือเครื่องนี้มันสามารถเล่นได้ สองท่านะคะสองท่าเป็นกลุ่มกล้ามเนื้ออกนะคะเป็นตรงนี้นะคะภาษาเอ่อ anatomy กลุ่มกล้ามเนื้อกูจำไม่ได้ pec อะไรสักอย่างแต่เราก็ไม่ต้องไปจำหรอกเนาะแล้วก็เป็นหัวไหล่ด้านหลังนะคะหรือหลังด้านบนเป็น trapezius หรือ trap ตรงนี้ที่เขาเรียกกันนะคะก็เอาเป็นว่าเล่นได้สองท่า เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะไปดีกว่าเนาะค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไป ค่ะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ตั้งแต่การเซตเครื่องนี้เลยนะคะเครื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะใช้ครูบอกแล้วว่าเล่นเวลาเราเล่นเครื่อง machine อ่ะเครื่องมันจะล็อกตำแหน่งร่างกายให้เราแบบแทบจะอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ว่าเราปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายเรานะคะวิธีการปรับเครื่องนี้นะคะง่ายๆเลยก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นนี้ ปรับเก้าอี้ขึ้นลงแล้วก็ดูว่าระยะระดับไหนนะอย่างครูอุ้มขาสั้นตัวเตี้ยครูก็ต้องเอาขึ้นมาหน่อย ดูด้วยเราต้องดูด้วยแหละว่าท่าไหนเนาะสมมติอย่างเงี้ยท่าแรกครูจะเล่นอกครูก็ปรับขึ้นมาหน่อยนะคะเสร็จแล้วไอ้เวลาเล่นอกเนี่ยเราจะเอ่อ fly นะคะท่า fly เวลาเล่นอกเราจะบีบเข้าอย่างนี้นะคะกางแล้วก็บีบเข้า กางแล้วก็บีบเข้านะคะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่อย่างนี้เนาะเราต้องปรับให้มันกาง ชึบนะคะ ปรับให้มันกางโอเคนะคะเพื่อเราจะบีบเข้านะมันต้องกางรอก่อนเพื่อเราจะบีบเข้าง่ายๆเลยนะคะทีนี้เราก็ปรับน้ำหนักไม่ต้องหนักเบาเหมือนเดิมนะคะท่าแรกๆนะคะเราก็ ปรับน้ำหนักแบบเบาๆก่อนเลยเพื่อการวอร์มนะวิธีการเล่นเนี่ยหน้าอกก็เนี่ย แอนอกแพ็คสะบักนะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะเราจะให้ให้ให้ดันมาทีละข้างเนาะฮึบ ทีละข้างฮึบ มาเตรียมพร้อมก่อนเพราะเราจะกางแล้วหุบใช่ไหมท่านี้นะคะแล้วเราจะยืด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 เวลาเล่นอกเราจะงอข้อศอกนะคะแขนไม่ตึงนะครูจะมีท่าถูกผิดให้ดูนะคะให้ไปดูย้อนดูคลิปของครูเนาะจะเริ่มบีบเรื่องหัวกันนะคะยืดอก เวลาดันหายใจออกเวลาหุบหายใจออกกางหายใจเข้า ยืดหายใจออก อันนี้คือการเล่นอกนะคะวิธี แขนเนี่ยมันจะอยู่ในระดับประมาณนี้ข้อศอกต่ำกว่าหัวไหล่งอข้อศอกนิดนึงแล้วก็บีบนะคะยืดแล้วก็บีบอันนี้คือการเล่นอกนะทีนี้ท่านี้ครูบอกแล้วมันเล่นได้สองท่านะมันเล่นได้สองท่า ทีนี้ถ้าเราอยากจะเล่นกลุ่มกล้ามเนื้อข้างหลังนะคะจะเป็นหลังด้านบนกับหัวไหล่ด้านหลังนะคะ rear delt นะคะเราจะปรับ เก้าอี้ลงมาหน่อยเนาะทีนี้ระดับเก้าอี้เนี่ยก็ต้องดูในมุมของสรีระร่างกายคนหุ้มก็จะปรับลงมาประมาณเหนือหัวเข่านะคะในท่านี้นะคะเสร็จแล้วอันนี้นะคะถ้าเราเล่นท่าหัวไหล่ด้านหลังหรือหลังเราจะปรับให้มัน มาชิดกันนะคะเราจะปรับให้มันเข้ามาชิดกันเพื่อเราจะหุบรอเพื่อเราจะกางออกเนาะทีนี้เนี่ยเหมือนเดิมน้ำหนักนะคะไม่ต้องหนักเนาะ จริงๆแล้วเครื่องนี้คุณลืมพูดเนาะมันปรับอันนี้ได้ด้วย นะคะมันปรับตัวนี้ได้ด้วยนะคะมันปรับเก้าอี้ขึ้นลงมันปรับอันนี้เข้าออกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูในมุมของว่ามุมไหนที่เราเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโดนหลังเรายังตรงอยู่ถ้ามันถูกต้องนะคะอุ้มก็จะปรับประมาณจริงๆอันนี้บอกไม่ถูกจริงๆมันเป็นมันเป็นอะไรที่ ไม่มีอยู่ในทฤษฎีนะคะแต่ว่าเราต้องปรับให้มันเข้ากับสรีระเราเนาะดูว่ามันยังไงแล้วมันโดนเนาะเสร็จแล้วอุ้มจะนั่งแล้วเอาหน้าอกพิงนะคะท่านี้จะแอบ เรียกว่าอะไรอะเอนตัวไปด้านหน้านิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะกางออกหายใจออกหายใจเข้า หายใจออก inhale and exhale นะคะตอนกางให้ค้างไว้นับหนึ่ง สองแล้วค่อยหุบนะคะค้างไว้นับหนึ่งสองค่อยหุบนะคะแล้วข้อศอกสังเกตข้อศอกครูนะข้อศอกครูจะไม่ล็อกแล้วก็ดันอย่างนี้นะคะข้อศอกครูจะงอแล้วก็ ดัน นะคะหุบ แล้วก็ดันเห็นไหมข้อศอกครูจะงออยู่เราจะเล่นตรงนี้นะคะหัวไหล่ด้านหลังแล้วก็ หลังด้านบนตรงนี้นะคะ เครื่องนี้ไม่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 มีอะไรเยอะเลยแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยนะชื่อเครื่องเนี่ยมันก็จะมีบอกแต่ละเครื่องมันจะบอกแล้วเนี่ย fly ถ้าเราเห็นเครื่องหน้าตาแบบนี้คล้ายๆหน้าตาแบบนี้รู้ รู้ไว้เลยว่ามันไว้เล่นอกนะถ้ามันเขียนว่า fly สามารถเล่นอกกับหลังด้านบนแล้วก็หัวไหล่นะ fly กับ rear delt นะจริงๆเครื่องอ่ะส่วนมากมันจะบอกแล้วก็บอกกลุ่มกล้ามเนื้อด้วยเห็นไหมว่าเล่นอันนี้จะได้อกอันนี้จะได้หัวไหล่หลังอะไรเงี้ยมันก็จะจริงๆแล้วมันจะมีสังเกตนะหรือไม่มั่นใจไม่ชัวร์จริงๆถามเทรนเนอร์ถามคนในยิมนะครูอุ้มจะพูดแบบนี้ทุกคลิปนะคะบางคนไม่กล้าบางคนอีโก้นะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเรา โง่หรือเปล่า อาจจะใช้คำแรงอาจจะคิดว่าเราแบบเออยังไงโชว์แบบอะไรเงี้ยถามเถอะค่ะยิ่งถามเรายิ่งเก่งยิ่งผิดพลาดเรายิ่งเก่งเนาะ ค่ะ เอาเป็นว่าเราดูคลิปครูแล้วก็ฝึกแล้วก็ศึกษาเตรียมตัวไปก่อนก่อนที่เราจะเข้ายิมนะเตรียมตัวให้พร้อมศึกษานะคะแล้วพอเราไปเข้ายิมนะคะเราก็สังเกตคนเล่นในยิมหรือไม่ชัวร์ก็ถามเทรนเนอร์ถามคนที่เขารู้ แถวนั้นก็ได้นะคะค่ะคลิปนี้นะคะครูว่าหวังว่าจะแบบมีประโยชน์แล้วก็หลายๆคนอาจจะได้คำตอบว่าเฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันเล่นอะไรวะเห็นเขาฮุบๆกลางๆก็เล่นมาเขาเขาทำอย่างนี้แล้วทำไมเขาต้องหันหลังวะคลิปนี้มีคำตอบเลยว่ามันเล่นไปเพื่ออะไรเล่นกล้ามเนื้อมัดไหนกลุ่มไหนนะคะค่ะครูหวังว่าคงจะชอบคลิปนี้นะคะใครดูคลิปนี้แล้วแบบว่าอยากให้คุณทำคลิปสอนเล่นเครื่อง machine อะไรนะคะสามารถเม้นคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคอมเมนต์มีคุณค่ากับครูอุ้มมากเลยนะคะให้คำแนะนำติชมหรืออยากให้คุณทำประมาณไหนบอกได้เลยคุณจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็น้อมรับทุกคำชมแล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะค่ะลูกศิษย์ครูอุ้มนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะฝึกบ่อยๆจะได้เก่งผิดพลาดบ่อยๆจะได้เก่งแล้วเจอกันนะคะคลิปหน้าไปแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบาย
Is right. In different rhythms. Still, I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Mm, mm. Two different minds telling lies. That's how we stay alive. That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones to hide. Two different minds.